มา ได้อยู่ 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 โลสวัสดีทุกคนด้วยเลยกันนะฮะอยู่กับผม XZEEN TV นะครับผมโอเคคลิปนี้ผมก็จะทำการมาทดสอบ MSI กับFree Fire X86 1.69 นะครับผมนะอ่ะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยแล้วกันนะผมมีทริคดีๆมีอะไรใหม่ๆก็จะมาแนะนำนะฮะส่วนวันนี้ผมก็จะมาทดสอบFree Fire X86 นะครับผมนะเวอร์ชัน1.69 นะผมกับ โปรแกรม MSI นะครับผมที่ยังคงว่าไม่ใช่ที่ทุกคน <laughs> ที่เขาว่ายังคง work อยู่นะผมคือ 4.240.15.6305 นั่นเองฮะเป็นเวอร์ชัน Red Black นั่นเองนะครับผมนะเป็น MSI DRAGON ที่ทุกคนพูดถึงกันนะครับผมที่บอกว่ายังใช้ได้อยู่แล้วก็ยัง work อยู่นะครับผมส่วนตัวผมก็ จะมาสัมผัสซะหน่อยแล้วกันเพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานนะผมอยากรู้ว่ามันผมสัมผัส BlueStacks 5 มานานมากนะผมตอนนี้ก็อยากรู้ว่ามันยังดีอยู่ไหมและมันใช้ได้ไหมครับผมกับ Free Fire เวอร์ชันใหม่ๆเนี่ยผมเพราะว่าโปรแกรมนี้มันมีมานานแล้วนะครับผมนะเห็นเขาว่ากันว่ายังรื่นแล้วก็ยังเฟี้ยวอยู่นั่นเองนะทุกคนนะก็ฝากกดติดตาม XZEEN ไว้ด้วยแล้วกันนะผมนะมีอะไรก็จะมาอัปเดตตลอดนะฮะช่วงนี้ก็ ไม่ใช่ช่วงนี้ทุกคน ครั้งนี้ผมก็จะมาทดสอบให้ดูแล้วกันนะผมนะเดี๋ยวผมขอเข้าไปแล้วก็โหลดชุดโหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยตั้งค่านู่นนี่นั่นเสร็จก็จะมาทดสอบให้ดูครับผมว่ามัน work ไหมดีไหมแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะผมเมาส์จะหล่อนหรือเปล่านะผมส่วนปัญหาหลักๆที่ผมต้องการจะรู้เนี่ยคือเมาส์หล่อนไหมเมาส์เสถียรไหมแค่นั้นเองนะผมส่วนอย่างอื่นผมว่ามันน่าจะลื่นอยู่แล้วนะผมนะกับเกม Free Fire นะผมไปโอเคนะครับผมก็มาต่อกันเลยนะครับผมนะผมจะบอกก่อนว่าตอนนี้ผมใช้เป็น X86 นะครับผมนะ 1.69 นะครับผมเวอร์ชัน Xiaomi นั่นเองนะฮะ ตัวแรกที่ออกมานั่นเองครับผมของ X86 ตัวใหม่นะครับผมนะตอนนี้ก็โหลดใกล้จะเสร็จแล้วครับผมอีกนิดเดียวเท่านั้นนะผมนะเราจะไปทดสอบกันด้วยแล้วกันนะฮะ ผมก็จะมีอย่างอื่นมาทดสอบนะผมคือโปรไฟล์นั่นเองที่ Xiaomi ที่แต่ก่อนที่ผมเคยทำคลิปไว้นานนานมาแล้วนะผมนะว่า มันดีกับเวอร์ชันนี้นะครับผมมาตอนนี้ก็ผมจะให้ดูตั้งค่าทั้งหมดด้วยแล้วกันนะฮะ Display ผมก็จะปรับไปที่ 1920 คูณ 1080 นะผม DPI 160 นะฮะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับผมเป็น Performance OpenGL นะครับผมนะ อันนี้จะเป็น Hardware นะผมHigh 4 Core High 4 RAM นะฮะผมแล้วก็ 240 FPS นะฮะ Auto นะครับผมตรงนี้แล้วก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะผมเป็นโปรไฟล์ ASUS ROG 2 นะครับผมนะ ก็เป็นนี่นะครับผม ตามนี้เลยฮะเวอร์ชัน 4.240.15.6305 นะครับผมนะเป็น MSI เวอร์ชัน Dragon นั่นเองนะฮะโคตรเท่เลยครับผมเวอร์ชันนี้ผมก็ชอบสีเลยเอาจริง ไปนะครับผมสักหน่อยแล้วกันนะฮะ ผมว่ามันน่าจะลื่นอยู่แหละแต่ผมอยากรู้ว่าเมาส์จะตามมือไหมหลอดไหมนะผมนะ ผมว่าเวอร์ชันนี้เมาส์ตามมือกว่าเวอร์ชันหลังๆนะผมของ MSI นะฮะ หมายถึงเมาส์ไวอะทุกคนที่ตามมือเนี่ย โอ้โห เล่นได้เนี่ยเอาจริง เล่นได้นะฮะ เพราะว่าผมปรับสีด้วยเนาะ เดี๋ยวขอปรับสียอดฮิตแล้วกันนะผมนะ อ่ะ โอเซียนนั่นเองนะผมซึ่งผมเล่นไม่ถนัดเลยนะผมว่ามันสว่างนะฮะ แสบตามากทุกคนแต่สีจะสวยนะผมนะ เมาส์ก็ผมยังบอกไม่ได้ทุกคนว่าผมไม่ได้เล่นนานนะครับผมนะต้องไปลองเล่นเยอะๆนะครับผมว่าเมาส์จะหลอนไหมนะครับผมส่วนตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรผมนะ อ่ะโอ้ ก็ลื่นนะทุกคนนิ่มๆนะครับผมนะ90 fps นานๆนะครับผม ถือว่าโอเคอยู่นะผมนะเดี๋ยวผมขอทดสอบก่อนตอนนี้ผมจะให้ดูว่าผมใช้บิตอะไรในนี้นะฮะ การตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะทุกคนลองบิตอื่นกันไหมเอาป่ะ อ่ะฝากกดไลค์ด้วยกันนะ <laughs> โอเคนะผมนะเดี๋ยวเรามาทดสอบบิตอื่นกันเลยเนาะ ลองอะไรนี้ฮะ9488อ่ะ16464นะครับผมนะลองอันนี้แล้วกัน อ่ะ เฟี้ยวๆไปนะฮะ ผมว่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับผมชอบโปรแกรมพวกนี้อย่างหนึ่งคือแบบว่านี่ไม่หันซ้ายหันขวาปกตินะครับผมตามมือ แบบว่ามันพิมพ์ได้เลยไม่ต้องเอาไฟล์ออกมานะทุกคนนะ คือพิมพ์บิตได้เลยอ่ะแบบพิมพ์ไปล้านพิมพ์ไปพันล้านอะไรก็ได้นะผมนะ นี่เฟี้ยวนะฮะ ก็ถือว่าตามมือนะทุกคนนะ ผมบอกไม่ถูกแต่ว่าใช้ได้นะผมเล่นได้นะผมเดี๋ยวขอทดสอบสักหน่อยแล้วกันนะผม อันนี้มันเล่นยังไงเนี่ย Advanced น่าจะแปลว่ายากสุดนะฮะ อ่ะมันเล่นยังไงเอ่ย โอ้ก็เอาเรื่องนะทุกคนนะยิงหัวได้นะผม โอ้ โอ้ ได้นะทุกคนนะ ผมว่าลื่นอยู่นะฮะเนี่ย ล็อกขานะครับผม เห็นไหมผมจะดันเลยหัวนะผมเพราะผมเล่นแกน Y สูงนะฮะ เนี่ยมันเล่นได้ทุกคนไม่มีปัญหานะครับผมนะ damage ไม่ bug นะครับผม ก็ถือว่าลื่นนะทุกคนนะ อ่ะ โอเคนะผม ทีนี้ผมอยากลองทดสอบอะไรอย่างหนึ่งนะผมคือโปรไฟล์นั่นเองนะว่าผมเคยใช้โปรไฟล์และ FPS พุ่งนะผมกับโปรไฟล์ Xiaomi นะครับผมนะซึ่งเราเล่น Free Fire X86 เป็นเวอร์ชัน Xiaomi ละ ทีนี้เราจะมาลองเขาเรียกว่าไงนะโปรไฟล์ Xiaomi กับ X86 ตัวนี้นะครับผมนะ มาก็ยิงหัวง่ายนะครับผม มาเดี๋ยวผมจะออกไปปรับให้ดูนะครับผม ก็เป็นตรงนี้นะฮะทางด้านโปรไฟล์นั่นเองเราจะปรับเองนะผมนะ ผมจะให้ดูว่าผมจะปรับเป็นโปรไฟล์อะไรคือ Xiaomi Redmi Note 9 นะครับผมนะนี่รหัสตามนี้เลยผมจะใส่ตามนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาลองดูดิว่าโปรไฟล์นี้จะใช้ได้อยู่ไหมครับผมเพราะตอนนั้นผมใช้แล้ว FPS เนี่ยพุ่งมากๆนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากลองไปใช้โปรไฟล์ Xiaomi นะฮะ เป็น Redmi Note 9 นะครับผมนะกับ MSI เวอร์ชันนี้นะผม มาบเขาให้นะผมนะนี่ เอ๊ะผมลบรหัสหลังไปนะผมอันนี้ตรงกลางนี้รหัสหลังอ๋อเข้าใจละ นี่ครับผม นี่ตามนี้นะผมโอเค save ไป เรียบร้อยเรียบร้อยไหม ทำไม save ไม่ได้ฮะต้องปิดก่อนเหรอ งงนะครับเนี่ย ปกติมันจะเด้งไปเลยไม่ใช่เหรอฮะอ่ะเอาใหม่นะครับผม ไม่เสียเวลาจริงๆเลย โอ้ พักนี้ก็เป็นไงบ้างฮะ X86 ก็น่าจะไหวอยู่นะทุกคนนะ ก็ยังมีให้เล่นกันลื่นๆนะผมนะขนาดตัวผมเนี่ยอยู่คอมระดับกลาง ก็ยังแบบมาเล่น X86 เลยนะผมเพราะว่ามันลื่นนั่นเองนะทุกคนนะพอใครได้เล่น X86 ไปแล้วเนี่ยจะเล่นอย่างอื่นไม่ได้เลยนะผมเพราะ <laughs> มันไม่ลื่นเลยนะฮะ อ่ะ ฟาบ ผมพิมพ์ผิดเหรอหรือยังไงครับผม ทำไมมัน save ไม่ได้อ๋อ save ได้นะฮะโอเคนะผมเดี๋ยวไปลองกันเลยนะทุกคนนะเข้าไป โปรไฟล์ Xiaomi นะครับผม มา ผมว่า FPS น่าจะขึ้นนะเอาจริง ขึ้นหรือเปล่าจะ90ไหม ลุ้นนะฮะลุ้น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 90เปล่า หรือว่าเลยนะฮะ โอ้โหเอาเรื่องนะผมนะ โปรไฟล์ Xiaomi นี่นะผมตามนี่นะผมก็ยังใช้ได้อยู่นะผมกับโปรไฟล์ Xiaomi Redmi Note 9 รหัสตามนี้เลยนะผมจะ ยังไงดีทุกคนผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปแล้วกันนะสำหรับใครที่อยาก สำหรับใครที่เล่น MSI เวอร์ชันนี้เนี่ยผมนะMSI DRAGON เองสำหรับใครที่ยังเล่นอยู่นะครับผมตอนนี้ผมก็ทดสอบแล้วคือปัญหาเด้งเนี่ยไม่มีนะครับผมนะเมาส์ก็ยังตามมืออยู่นะครับผมแล้วก็ยังใช้ได้ยังเล่นได้นะผมโปรไฟล์นี้ก็ยังใช้ได้นะผมโปรไฟล์ Xiaomi Redmi Note 9 นะฮะ นี่ครับผม FPS นะครับผมขึ้นเกิน90นะฮะ เอาเรื่องนะทุกคนนะ นี่ยังใช้ได้นะผมนะ เพราะว่า MSI เนี่ยมันบอกว่ามันรองรับ240 FPS นะผมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นที่โปรไฟล์หรือเปล่าแต่ว่าใช้โปรไฟล์นี้แล้วเนี่ย FPS ผมจะพุ่งโดยที่ผมไม่ต้องไปปรับอะไรเลยนะครับผมนะ ก็ได้นะครับผม ถือว่าดีนะผม แต่บิตนี้ก็ยังได้อยู่แต่ผมว่ายังไม่ work นะฮะ ขอเปลี่ยนซะหน่อยแล้วกัน อ่ะ ใครที่ดูอยู่ก็ขอบคุณด้วยแล้วกันนะผมที่ดู XZEEN นะฮะ อันนี้เป็นบิตยอดฮิตของประเทศบราซิลนะทุกคนนะ1024เนี่ย1024ใช่ไหม8อะไรนะ1024 8 5อ๋อ18นะครับผม514นะครับผมนี่เป็นบิตยอดฮิตของบราซิลนะฮะเดี๋ยวมาลองกัน น่าจะได้นะทุกคนนะ นั่นหันซ้ายหันขวาได้นะครับผม โอ้ ทดสอบสักหน่อยนะครับผมโอ้ ดีนะฮะ bit นี้ดีเลยกับ MSI นะผมนะแหมผมไม่รู้จะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไรดีจะตั้งชื่อว่าแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ มาทดสอบ bit หรือว่า <laughs> มาลอง MSI เวอร์ชันนี้แล้วก็มาปรับโปรไฟล์นะผมนะ ดูตอนนี้ FPS ก็ run ที่ไป239นะฮะ โอ้เอาเรื่องอยู่ทุกคนยังเล่นได้เลยเอาจริงเนี่ย มันเล่นได้นะทุกคนนะ มันไม่เอ๋อเลยนะผมคือแบบว่า เขาเรียกว่าไงอะปกติว่าไอ้พวกเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยเมาส์เราจะแบบไวบ้างช้าบ้างอันนี้ไม่มีเลยนะผม คือยังปกติเลยนะครับผมยังเล่นได้ปกติเลยนะครับผม เดี๋ยวขอทดสอบสักหน่อยนะฮะ สักหน่อยแล้วกันก่อนจะไปนะผมนะ มา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV ด้วยนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกันนะฮะ มา ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ไม่ตายด้วย มีบั๊กนิดหน่อยนะครับผมเลยนั่นเองนะครับผมนะ ไม่ได้รีเมาส์เลยทุกคน อ่ะได้อยู่ครับไม่ต้องรีแล้วไปอย่างนี้เลยอ่ะ ไปอย่างนี้ครับผม มาก็ได้นะผมเล่นได้เลยนะผมนะกับ MSI เวอร์ชันนี้นะผมอ่ะส่วนใครจะ เอาโปรไฟล์นี้ไปใช้นะผมนี่โอ้โห นิ่งๆเลยนะฮะ ก็คือโปรไฟล์ Xiaomi เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนั่นเองนะครับผมนี่ Xiaomi Redmi Note 9นะครับผมรหัสตามนี้ครับผมนะ มา Future Brand Model Number นั่นเองนะครับผมนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง XZEEN TV มากๆนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ามี trick ดีๆมีอะไรใหม่ๆเนี่ยมีเรื่องอะไรที่อยากรู้เนี่ยผมก็จะเอามาให้นะผมนะนี่210 fps กับเวอร์ชันนี้ก็ยังเล่นได้อยู่ใน Free Fire X86 เวอร์ชันปัจจุบันจนถึงตอนนี้นะครับผม MSI เวอร์ชัน 4.240.15.6305 ยังเล่นได้อยู่นะผมอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย